มีแผนอะไรก็พูดมาตามตรงเถอะ
ท่านพี่พูดอะไรกันข้าไม่มีความหมายอื่นจริงๆเพียงแต่
เพียงแต่อะไรก็ว่ามา
เพียงแต่พรุ่งนี้เป็นวันที่ข้าจะกลับบ้าน
แล้วยังไง
สตรีแต่งงานเดิมทีพ่อแม่ก็เป็นห่วงขอให้ท่านพี่ให้เกียรติข้าต่อหน้าพ่อแม่ข้าในวันพรุ่งนี้ด้วย
อ๋อ หลิ่วอี้หรู เจ้าขอร้องข้าอย่างนั้นเหรอ
เจ้าค่ะ ขอให้พรุ่งนี้ท่านพี่กลับบ้านพ่อแม่ข้าให้แม่ข้าได้วางใจเรื่องอื่นพวกเราตกลงกันได้
เออฉะนั้นความกตัญญูของเจ้าข้าก็ต้องชิมให้ดีๆแล้ว <coughs> ร้อนเกินไป นี่มันหวานไม่พอ
อ๋อ ถ้าเช่นนั้นข้าเพิ่มน้ำตาลให้ท่านพี่หน่อยดีไหม เชิญเลยท่านพี่
หวานเกินไป
ท่าน
หืม
ท่านพูดถูกแล้วน้ำแกงสาลี่น่ะทำให้ชุ่มคอหวานมากเกินไปไม่ได้ฉะนั้นข้าทำชามใหม่ให้ท่านพี่ดีไหม
หลิวอี้หรูเจ้าก็ปรับตัวเก่งดีนี่
อืมชมเกินไปแล้ว
เอาเถอะใช่ว่าจะกินไม่ได้ มาข้างหลังข้าสิ นวดข้าหน่อย ด้านซ้ายนี่เจ้า เออ อย่าทำหน้าบึ้ง ยิ้มซะ เออ แรงกว่านี้หน่อยกินเนื้อแพะซะเปล่า นี่เป็นท่าทางเวลาขอร้องคนอื่นเหรอหลิวอี้หรู
กู้จิ๋วซือข้าจะบอกให้นะข้าจะไม่ขอร้องท่านแล้วบ้านพ่อแม่